ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการบรรยายนะครับวิชาคณิตศาสตร์นะครับเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับ คราวนี้นะฮะครั้งก่อนนั้นนะครับเราก็ได้คุยกันไปประมาณสองหัวข้อแล้วนะครับวันนี้ก็มาสู่หัวข้อถัดมานะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะฮะที่เราจะมาคุยกันนั้นนะครับก็คือเป็นหัวข้อเรื่องของความชันนะฮะของเส้นตรงนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับที่เราเคยเรียนมาก่อนนะครับในชั้นมัธยมต้นนะครับนะวันนี้เราก็มาพบกับมันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเราก็มาทวนกันดูนะครับว่าเอ๊ะมันมีเนื้อหาสาระอย่างไรบ้างนะครับอ่ะคราวนี้นะฮะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปเป็นความชันของเส้นตรงนะฮะคราวนี้ความชันของเส้นตรงนั้นนะครับสัญลักษณ์ที่เราใช้นะฮะก็คือตัว M นั่นเองนะครับ M เล็กนะฮะคราวนี้นะครับสำหรับเรื่องของเส้นตรงนั้นนะฮะเราจะต้องมาศึกษานะฮะเรื่องของสมการกันก่อนนะครับ สำหรับสมการเส้นตรงนั้นนะครับมันก็จะมีอยู่ทั้งสิ้นนะครับสองสมการด้วยกันก็คืออะไรอะไรฮะ สมการทั่วไปนะฮะกับสมการมาตรฐานนะครับนะมันจะมีอยู่สองรูปแบบ คราวนี้สำหรับสมการทั่วไปนั้นนะครับจะมีฟอร์มของมันนะฮะก็คือ ax บวก by นะฮะบวก c นะฮะเท่ากับศูนย์นะครับอันนี้เป็นสมการทั่วไปนะครับนะคราวนี้ลักษณะนะของสมการทั่วไปก็คือข้างหนึ่งเป็นเลขศูนย์นั่นเองนะครับนะคราวนี้ถัดมานะครับสำหรับ a กับ b คืออะไรสำหรับ a กับ b นั้นนะฮะก็คือ a เป็นสัมประสิทธิ์ของตัว x นะฮะส่วน b เป็นสัมประสิทธิ์ตัว y นะฮะส่วน c นั้นนะครับเป็นค่าคงที่หรือเป็นตัวเลขในสมการนั่นเองนะครับนะครับนี่ก็คือสมการทั่วไปนะฮะทราบแล้วนะฮะนี่ก็คือรูปแบบที่หนึ่งของเรานะฮะคราวนี้รูปแบบที่สองนะครับคืออะไรนะฮะรูปแบบที่สองนั้นนะครับก็คือ y เท่ากับ mx บวก c นะครับ y เท่ากับ mx บวก c นี่คือชื่อว่าสมการมาตรฐานนะครับลักษณะของมาตรฐานนั้นนะฮะก็คือ y จะอยู่ข้างเดียวนะฮะหรืออยู่คนเดียวซ้ายหรือขวาก็ได้ลูกอาจจะอยู่ฝั่งนี้หรืออยู่ฝั่งนี้ก็ได้แต่ y ต้องอยู่คนเดียวเมื่อ y อยู่คนเดียวเราจะเรียกว่าสมการมาตรฐานนะครับโอเคนะ คราวนี้ถัดมานะครับมาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์นะฮะเช่นอะไรบ้างครับตัว m นะฮะ m คืออะไร m ณที่นี้นะฮะมันก็คือความชันนะฮะของเส้นตรงนั่นเองนะครับซึ่งมันจะอยู่หน้า x นะครับต่อมาฮะ c คืออะไร c ก็คือระยะตัดแกน y นั่นเองนะครับคราวนี้พูดถึงสมการทั่วไปนะครับข้อดีของสมการทั่วไปนั้นคืออะไรรู้ไหมข้อดีของมันก็คือว่าหนูสามารถตอบความชันของเส้นตรงเส้นนั้นได้เลยนะฮะโดยการนำสัมประสิทธิ์ของ x มาตอบเลยถูกไหมฮะนี่ก็คือข้อดีของมันโอเคนะครับคราวนี้ถัดมานะฮะรู้จักสมการกันแล้วนะฮะสมการทั่วไปนะฮะกับสมการมาตรฐานนะลูกมันก็จะมีอยู่ สองชื่อนี้แหละนะครับสองแบบด้วยกันนะครับคิดว่าก็คงจะพอจำได้กันอยู่นะฮะบางคนบอกลืมสนิทเลยนะไม่เป็นไรตอนนี้คงทราบแล้วและรู้แล้วนะครับอ่ะคราวนี้ต่อไปครับหัวข้อสำคัญของเราเลยลูกก็คือการหาค่าความชันนะฮะการหาค่าความชันของเส้นตรงนั้นนะฮะมันก็จะมีทั้งสิ้นก็คือ สี่วิธีหรือสี่รูปแบบด้วยกันนะครับอ่ะสี่รูปแบบที่ว่านี่เป็นอย่างไรมาดูกันครับ รูปแบบที่หนึ่งนะฮะก็คือ m เท่ากับลบหนึ่งคูณด้วย a หารด้วย b นะครับสำหรับ a และ b ก็คือ a และ b ตรงนี้ที่อธิบายไปแล้วนะครับ a คือสัมประสิทธิ์ตัว x b คือสัมประสิทธิ์ตัว y นะครับอ่านี่ก็คือสูตรที่หนึ่งในการหาค่าความชันลูก ต่อไปครับประเด็นที่สองครับเราใช้สูตรตัวนี้เมื่อไหร่นะฮะเมื่อเห็นอะไรเอ่ยเห็นสมการทั่วไปนะฮะเราจะใช้สูตรตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สูตรที่สองครับ m เท่ากับสัมประสิทธิ์ของ x สูตรนี้เราใช้เมื่อไหร่เมื่อเห็นสมการมาตรฐานนะครับย้ำอีกทีนะฮะเห็นสมการมาตรฐานครับต่อไปครับสูตรที่สามครับ m เท่ากับ วาย หนึ่งลบ วาย สองนะครับหารด้วย x หนึ่งลบ x สองนะครับสูตรนี้เราใช้เมื่อไหร่นะครับเมื่อเห็น คู่อันดับสองคู่หรือ จุดสองจุดนั่นเองนะฮะเราจะใช้สูตรนี้ทันทีนะครับนะโอเคนะลูกอันนี้ก็คือสามอันแรก ต่อไปนะครับ สูตรที่สี่ครับ m เท่ากับ tan theta อันนี้มีตรีโกณมิติเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยนะฮะซึ่งเรื่องนี้เราก็เคยผ่านมาแล้วสำหรับตรีโกณมิตินะครับคราวนี้เราใช้สูตรนี้เมื่อไหร่ล่ะเราใช้เมื่อเห็นมุมที่เส้นกราฟทำกับแกน x นะครับเราจะใช้ตรงนี้ทันทีมุมที่ว่ามุมอะไรบ้างที่เรารู้จักกันดีเช่นมุมสามสิบมุมสี่สิบห้าหรือมุมหกสิบหรือมุมอื่นๆนะลูกได้หมดเลยนะครับนะโอเคครับนี่ก็คือสูตรที่ใช้ในการหาความชันคราวนี้ครูอ้อมจะยกตัวอย่างนะฮะประกอบ นิดหน่อยนะฮะโดยเฉพาะสูตรแรกกับสูตรที่สองนะฮะเพื่อให้มันเกิดภาพชัดเจนนะฮะบางคนนี่ยังมองไม่ออกเลยเอ๊ะมันเป็นอย่างไรนะฮะรูปแบบยังไงล่ะครับอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้นะฮะตัวอย่างแรกลูกหนูเห็นสมการนี้ไหมฮะที่ครูอ้อมเขียนไว้นะครับ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย ลบ สาม เท่ากับศูนย์นะครับอันนี้ถือว่าเป็นสมการ ชื่อว่าอะไรครับอ่าสมการ ทั่วไปโอเคนะครับเราเห็นสมการทั่วไปคราวนี้ครูอ้อมก็เลยถามหนูว่าอ่ะไหนลองหาความชันหน่อยสิครับว่าความชันมันจะเป็นเท่าไหร่นะฮะหนูก็เขียนสูตรขึ้นมา คราวนี้เมื่อเราเห็นสมการทั่วไปสูตรที่หยิบมาใช้ก็คือสูตรนี้เพียงสถานเดียวถูกไหมครับอ่าสูตรนี้เท่านั้นนะครับต่อไปฮะเขียนสูตรเลยครับ m เท่ากับลบหนึ่งคูณ a หาร b นะฮะต่อไปแทนค่าลูกก่อนแทนค่าเราต้องหาอะไรก่อนครับ หา A กับ B ครับ A เท่าไหร่ฮะวันนี้สามครับ B เท่าไหร่ครับลบสองเอาเครื่องหมายไปด้วยบางคนติดนิสัยนะฮะเอาแต่ตัวเลขไปดูเครื่องหมายด้วยนะครับมีลบคุณเอาลบไปด้วยโอเคไหมครับคราวนี้ถัดมานะฮะได้ A ได้ B เสร็จแล้วนะฮะเราก็นำมาแทนค่าเลยนะครับลบหนึ่งคูณอะไรเอ่ยสามหารด้วยลบสองลบหารลบได้เครื่องหมายบวกนะครับต่อไปนำสามไปคูณหนึ่งได้สามนะครับหารด้วยสองวันตอบสามส่วนสองลูกสำหรับความชันนะฮะของกราฟเส้นนี้นะครับ อ่ะโอเค เรียบร้อยไปนะฮะสำหรับตัวอย่างที่หนึ่งนะฮะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่สองกันสินะฮะตัวอย่างที่สองนะครับรูปแบบฟอร์มนะครับที่ครูอ้อมจะให้มาก็คือ y เท่ากับลบ สอง x บวกห้านะฮะอ่าไหนตอบหน่อยครับนี่คือสมการอะไรลูกที่ให้มาสมการอะไรลูกพูดสมการอะไรฮะสมการมาตรฐานนะฮะเพราะอะไร y อยู่คนเดียวทางซ้ายมือนะฮะในวันนี้หรืออาจจะเป็น y อยู่คนเดียวทางขวามือก็ได้ถือว่าเป็นรูปมาตรฐานทั้งคู่โอเคนะครับเมื่อเป็นรูปมาตรฐานนะฮะสูตรที่เราจะใช้หาความชันในวันนี้ อ้าวไหนลองตอบครูอ้อมมาสิครับ เราควรจะใช้สูตรใดครับที่ครูอ้อมเขียนไว้ครับอ่ะพูดซิสูตรอะไรฮะ m เท่ากับสัมประสิทธิ์ของ x ทำไมใช้สูตรนี้เพราะเห็นสมการมาตรฐานโอเคนะครับอ้าวคราวนี้นะฮะคำว่า m เท่ากับสัมประสิทธิ์ของ x หมายความว่าอะไร นะฮะหนูก็นะฮะตอบค่าความชันนะฮะโดยใช้สัมประสิทธิ์ของ x ครับอ่าดูสิครับ x หน้า x หน่วยเลขอะไรอยู่ครับลบสองใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นหนูก็เอาเลขหน้า x มาตอบเป็นค่าความชันได้เลยลูกแค่นี้เอง m เท่ากับลบสองอันนี้ง่ายมากนะครับสำหรับตัวอย่างที่สองนะครับ อ่ะคราวนี้นะฮะเราก็ดูตัวอย่างนี้เสร็จไปนะฮะเราก็ เขียนลงไปนิดหนึ่งลูกตรงนี้นะฮะเขียนหมดเลยนะพวกเขียนอะไรหนูเขียนอันนั้นโอเคไหมครับอ่ะคราวนี้ถึงเวลาที่เราจะต้อง บันทึกนะฮะความทรงจำตรงนี้ไว้เลยครับอ่ะลงมือได้ครับ อ่ะโอเคนะครับคิดว่าคงเสร็จไปนะครับสำหรับการบันทึกความทรงจำนะฮะในส่วนแรกนะฮะคิดว่าคงเสร็จเรียบร้อยนะครับนะคราวนี้ต่อมาลูกเมื่อเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะฮะ ประกอบอันต่อไปลูกคราวนี้นะฮะอันที่สามคืออะไรนะฮะนี่อยู่ที่ตรงนี้ครับที่ครูอ้อมยกตัวอย่างไว้นะลูกเห็นไหมนะ ลองอ่านโจทย์สิครับในกระดานของเรานะฮะ จงหาความชันนะครับ ของเส้นตรงนะฮะที่ผ่านจุดสองจุดที่ว่านะฮะอ่านั่นก็คือสิ่งที่โจทย์ถามเรานะครับ อ่าคราวนี้นะฮะเสร็จแล้ว โจทย์บอกว่าให้จุดนี้จุดนี้มาให้เราหาความชันอ่าเราเห็นอะไรครับดูสิครับเราเห็นจุดสองจุดหรือคู่อันดับสองคู่นะฮะแน่นอนสูตรที่เราใช้หาความชันในวันนี้ก็คือ m เท่ากับ y หนึ่งลบ y สอง หารด้วย x หนึ่งลบ x สอง นั่นเองนะฮะนี่คือสูตรที่เรานำมาใช้ในวันนี้ลูกนะฮะคราวนี้นะครับครูอ้อมก็เขียนสูตรไว้นะฮะดังที่หนูเห็นนะฮะ m เท่ากับ y หนึ่งลบ y สอง ส่วนด้วย x หนึ่งลบ x สอง นั่นเองนะครับอ้าวคราวนี้เขียนสูตรเสร็จแล้วต่อไปแทนค่านะครับอ่าลองแทนค่าลงไปนะฮะ เท่ากับอ้าว y หนึ่งกำหนดคู่ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะขั้นแรกก่อนแทนค่าถ้าให้ดีให้เรากำหนดคู่อันดับก่อนว่าใครเป็นคู่ที่หนึ่งแล้วใครเป็นคู่ที่อ่าสองนั่นเองนะครับคราวนี้ครูกำหนดไว้แล้วว่าอันแรกเป็นคู่หนึ่งนะฮะอันที่สองเป็นคู่ที่สองนั่นเองต่อไปแทนค่าครับอ่า y หนึ่งครับ y หนึ่งเป็นเลขอะไรครับลบหกลูกใส่ไป ต่อไปนะครับเสร็จแล้ว y สองคือ อ่าลบหนึ่งเช่นกันนะครับเพราะตรงนี้เป็นลบสองอันนะครับหนูระวังด้วยนะฮะกับจุดนี้นะครับลบตรงนี้ที่ชี้อยู่นั้นเป็นลบในสูตรนะครับส่วนลบตัวนี้เป็นค่าของลบหนึ่งนะครับอ่านี่คือข้างบนต่อไปนะครับเสร็จแล้วต่อไปข้างล่างครับ แทนค่า x หนึ่งครับ x หนึ่งคือลบสองนะครับใส่ลงไปนะครับต่อไปลบลอกมานะครับ x สองนะฮะเป็นเท่าไหร่เอ่ยสามครับอ่ะนะฮะนี่ก็คือกระบวนการแทนค่าตอนนี้เราแทนค่าเสร็จแล้วนะครับคราวนี้ต่อไปนะครับก็เป็นกระบวนการคำนวณดูคราวนี้เราก็ต้องคำนวณดูว่าเออมันได้เท่าไหร่นะฮะเพื่อที่จะได้คำตอบมันสักทีนะฮะ คราวนี้ครับตรงนี้ฮะลบหกลบวงเล็บลบหนึ่งนะฮะลบวงเล็บลบหนึ่งมันจะกลายเป็นบวกหนึ่งลบหกบวกหนึ่งนะฮะจะได้อยู่ที่ลบห้านะครับต่อไปเสร็จแล้วครับลบสองลบสามก็เอามารวมกันแล้วติดลบลูกได้ลบอะไรเอ่ยลบห้าเช่นกันนะครับต่อไปครับเสร็จแล้วลบหารลบได้เครื่องหมายบวกนะครับห้าหารห้าหารลงตัวพอดีผลลัพธ์เป็น อ่าหนึ่งนั่นเองนะฮะเพราะวันนี้ความชันของมันนะครับก็คือเป็นบวกหนึ่งนั่นเองนะครับอ่าตรงนี้ได้ไปแล้วนะครับอ่าคราวนี้ เสร็จปั๊บหนึ่งตัวอย่างผ่านไปเรามาดูตัวอย่างที่สองที่มันประยุกต์เข้าไปอีกนิดหนึ่งนะฮะเพิ่มความยากเข้าไปนะครับมันจะได้มีรสชาติที่ดีขึ้นนะฮะ คราวนี้ในโจทย์ข้อสองนะฮะโจทย์บอกว่าถ้าเส้นตรงนะฮะผ่านจุด พี สาม นะครับ และ จุด Q นะฮะเป็นแบบนี้นะครับและมีความชันเท่านี้จงหาค่า x อ่านะฮะโจทย์ถามค่า x ว่ามันเป็นเท่าไหร่ซึ่งค่า x เป็นค่าของจุดในจุด Q ถูกไหมครับคราวนี้จากโจทย์ข้อนี้เราวิเคราะห์แล้วปรากฏว่าเราเห็นจุดสองจุดโจทย์ให้ค่า m มาเมื่อเห็นจุดสองจุดหรือคู่อันดับสองคู่สูตรที่นำมาใช้ก็คือสูตรนี้จริงไหมครับตรงนี้จะเป็นตัวบอกเราทันทีเลยลูกเพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้ก็คงเป็นสูตรนี้เหมือนเดิมนั่นก็คือ m เท่ากับ วาย หนึ่ง ลบ วาย สอง นะครับหารด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับลบ เอ็กซ์ สอง นั่นเองนะฮะอ่านี่ก็คือสูตรมันนะฮะคราวนี้ต่อไปนะครับเรากำหนดคู่อันดับว่าใครเป็นคู่ที่หนึ่งนะฮะใครเป็นคู่ที่สองครูอ้อมกำหนดไว้แล้วนะครับก็คือให้ P เป็นคู่ที่หนึ่งนะฮะ Q เป็นคู่ที่สองครับ ต่อไปครับเมื่อกำหนดคู่เสร็จแล้วให้หนูแทนค่านะฮะเรื่องการแทนค่านี่สำคัญถ้าหนูแทนผิดที่ผิดเลยเพราะฉะนั้นแทนให้มันถูกที่นะครับ วาย หนึ่ง ครับอ่า วาย หนึ่ง เป็นใครวันนี้ดูนิ้วสองนะฮะใส่ไป ต่อไปนะครับ ลบ วาย สอง ลบ วาย สอง เป็นใครดูซิ สี่ เอ็กซ์ อ่านะครับ สี่ เอ็กซ์ ใส่ไปข้างล่างครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ใครเอ่ยสามใส่ไป เอ็กซ์ สอง เป็นใครยาวเลย สาม เอ็กซ์ ลบสองนะฮะลบตรงนี้ลอกมานะลบสีน้ำเงินดูลบตัวนี้ลอกมาต่อไปใส่วงเล็บเรียบร้อย สาม เอ็กซ์ ลบสองนะครับอ่าต่อไป m แทนเท่าไหร่ลงไปครับลบสามลูกโอเคเรียบร้อยนะฮะแทนค่าครบทุกจุดแล้ว ต่อไปมาดูประเด็นนี้ลูกที่กำลังพ่วงกำลังชี้อยู่นั้นตรงนี้นะดูเห็นนะ เอ่อตรงประเด็น สาม เอ็กซ์ ลบสองนะลูกทำไมต้องใส่วงเล็บ ฟังดีๆทำไมต้องใส่วงเล็บคร่อม สาม เอ็กซ์ ลบสอง เหตุผลข้อแรก สาม เอ็กซ์ ลบสอง เป็นพหุนาม เหตุผลข้อที่สองนะฮะหน้า สาม เอ็กซ์ ลบสอง เป็นลบครับเราก็เลยต้องใส่วงเล็บคร่อมตัวมันให้เรียบร้อยถ้าคุณไม่ใส่ผิดทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องบอกเลยว่าระวังให้ดีนะครับจะคำนวณพลาดได้ครับอ่ะบอกกันแล้วนะฮะ อ่ะคราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วนะครับคิดต่อเลยครับ คราวนี้ step ต่อไปนะลูกนำลบตัวนี้นะเข้าไปคูณ สาม เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็นำลบเข้าไปคูณลบสองนะครับตามลำดับเลยนะครับอ่าได้อะไรบ้างมาเขียนกันนิดนึงได้อยู่ที่ลบสามเหมือนเดิมนะครับข้างบนก็เป็นสองลบ สี่ เอ็กซ์ ข้างล่างครับได้เป็นสามลบคูณบวก สามเอ็กซ์ เป็นลบ สามเอ็กซ์ ครับ ต่อไปฮะลบ เข้าไปคูณกับลบสองกลายเป็นบวกสองนั่นเองนะครับอ่าคราวนี้ควบยกมาทางขวามือนะครับลบสามเท่ากับ สองลบ สี่เอ็กซ์ ต่อไปตรงนี้ครับสามกับสองรวมกันเป็นห้านะลูกข้างล่างนะเป็นห้าลบ สามเอ็กซ์ อ่ะโอเคนะฮะนี่ก็คือสมการถัดมานะครับสมการแค่นี้คิดว่าคงสบายๆสำหรับพวกเรานะฮะคงไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ คราวนี้ต่อไปครับ การแก้สมการลูกจัดการเลยตัวนี้ลูกตัวนี้มันหารอยู่ใช่ไหมหนูก็นำตัวนี้นะลูกขึ้นมาคูณกับลบสามทางนี้เนี่ยยกขึ้นมาคูณทางนี้นะก็จะได้ดังนี้ฮะลบสามคูณวงเล็บห้าลบ สามเอ็กซ์ เท่ากับสองนะฮะลบ สี่เอ็กซ์ นั่นเองนะครับอ่าเรียบร้อยครับคราวนี้ตัดมานะครับก็นำลบสามคูณเข้าไปนะครับตามลำดับครับลบสามคูณห้าได้อยู่ที่ลบสิบห้านะครับลบสามคูณลบ สามเอ็กซ์ เป็นบวก เก้าเอ็กซ์ นะครับเท่ากับสองลบ สี่เอ็กซ์ ถัดมานะครับเสร็จแล้วเราสังเกตได้ว่ามันจะมี x อยู่สองข้างถูกไหมฮะทางนี้กับทางนี้ให้หนูย้ายตัว x น้อยไปหา x มากนั่นก็คือต้องมาทางนี้โอเคนะครับต่อไปครับลบสิบห้าอยู่ไม่ได้ครับเพราะอะไรไม่มี x มันต้องย้ายหนีมาทางขวาทันทีโอเคนะครับคราวนี้นะฮะซ้ายมือก่อน เก้าเอ็กซ์ ยืนลบ สี่เอ็กซ์ มาหาก็บวกนะครับเป็น สี่เอ็กซ์ ครับ เท่ากับสองฮะเป็นตัวยืนลบสิบห้าไปหานะฮะก็จะกลายเป็นบวกสิบห้านะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยนะฮะ อ่ะคราวนี้นะครับเอ่อเสร็จเรียบร้อยนะฮะต่อไปนะครับเราก็ คิดต่อไปนะฮะเรามาคำนวณขั้นตอนสุดท้ายครับ เก้าเอ็กซ์ บวกกับ สี่เอ็กซ์ นะครับอ่ะตรงนี้นะฮะเอ่อได้เท่าไหร่ อ่ะบวกกันหน่อยครับ เก้าเอ็กซ์ บวก สี่เอ็กซ์ ได้อยู่ที่ สิบสามเอ็กซ์ นะครับเท่ากับสองบวกสิบห้าก็คือสิบเจ็ดนะครับอ่ะได้เรียบร้อยนะฮะขั้นตอนนี้ต่อไปครับ สิบสามมันคูณนะฮะเราก็นำสิบสามไปหารนะครับเพราะฉะนั้นได้ x อยู่ที่เศษสิบเจ็ดส่วนด้วยสิบสามนั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือเอ่อค่า x ของเรานะฮะในวันนี้นะครับอ่ะคราวนี้เราก็ จดลงไปได้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับคิดว่าคงเอ่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะอันนี้ก็เป็นโจทย์ประยุกต์ข้อแรกนะครับอ่ะคราวนี้นะฮะเป็นโจทย์ประยุกต์ที่ต้องบอกว่านำสูตรนะฮะการหาความชันมาใช้ลูกอันนี้ก็ <coughs> เป็นโจทย์อีกแบบหนึ่งนะครับ <coughs> คราวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์เพิ่มอีกสักข้อหนึ่งนะฮะอ่านะฮะโจทย์ข้อไหนนะครับก็อยู่ในเอกสารของเรานั่นแหละครับก็คือโจทย์ข้อที่หกนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อหกใหญ่ลูกข้อหนึ่งย่อยกันนะฮะว่าที่มันประยุกต์ขึ้นมานะฮะเป็นยังไงอีกนะฮะ ดูเสร็จแล้วก็ถ้าคำนวณได้ก็ลองคำนวณดูนะลูกว่าเออมันเป็นยังไงนะครับ ทำได้หรือเปล่านะฮะสำหรับข้อนี้ สำหรับข้อนี้นะครับมันถามมันให้จุดสามจุดมานะครับเราสังเกตนะฮะ มันบอกว่าจงหาว่าจุดสามจุดที่กำหนดให้อยู่บนต้นตรงเดียวกันหรือไม่นะครับ จุด สามจุดนะครับเอ่ออยู่บน เส้น ตรง เดียว กัน หรือไม่นะฮะอ่ะนี่ก็คือคำถามนะฮะมันถามเราแบบนี้นะฮะว่าอยู่บนเส้นตรงเดียวกันหรือเปล่านะฮะคราวนี้นะครับเราก็ดูข้อแรกเลยนะครับข้อหนึ่งเนี่ยนะครับมันให้จุดแรกมาเลยก็คือ A วงเล็บ ศูนย์ สี่ นะครับแล้วก็ B วงเล็บสามลบสองนะครับแล้วก็ C เอ่อวงเล็บลบสอง แปดนะครับ อ่าโอเคนะครับลบสอง แปด สามลบสองนะครับแล้วก็ศูนย์ สี่นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับคราวนี้โจทย์ข้อนี้หนูเคยเจอมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อครั้งก่อนนะฮะแต่ว่าครูอ้อมใช้สูตรอะไรนะฮะอ่านะครับเป็นสูตรระยะห่างระหว่างจุดสองจุดในการพิสูจน์ถูกไหมครับว่าอยู่บนเส้นตรงเดียวกันหรือไม่นะครับคราวนี้วันนี้เราจะไม่ใช้ตรงนั้นลูกแต่เราจะใช้สูตรความชันแทนนะครับคราวนี้นะครับการอยู่บนเส้นตรงเดียวกันนั้นคืออะไรมันก็คือจะเป็นแบบนี้ครับจุดสามจุดแบบนี้เนี่ยก็คืออยู่ในตรงเดียวกันนะฮะซึ่ง เมื่อเส้นเมื่อจุดจุดนี้อยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะมีความชันค่าหนึ่งคือ เอ็ม หนึ่ง จุดนี้ก็มีความชันเป็น เอ็ม สอง จุดนี้จะมีความชันนะครับเป็น เอ็ม สาม ซึ่งเมื่อจุดสามจุดนี้นะฮะอยู่บนเส้นตรงเดียวกันค่าความชันลูกมันจะเท่ากันหมดนะฮะย้ำอีกทีนะลูกการดูว่ามันอยู่บนเส้นตรงเดียวกันไหมให้ดูที่ความชันนะครับถ้าความชันนะฮะเท่ากันหมดอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดไม่เท่าก็คือไม่อยู่ครับแค่นั้นเองนะฮะอันนี้ก็คือหลักทั่วไปนะฮะคราวนี้ครูอ้อมก็จะเขียนจุดไว้นะครับอ่าสมมติไอ้จุด A อยู่นี่นะครับจุด A จุด B แล้วก็จุด C ลูกอ่าแค่นี้เอง ขั้นต่อไปนะครับหนูหาความชันของคู่แรกเลยนะครับก็คือความชันของเส้น เอ่อ เอ็ม เอ บี นะฮะอ่าเส้นแรกเลยลูก เอ็ม เอ บี หนูก็ใช้จุด A กับจุด B ในการหาความชันแล้ววันนี้เราใช้สูตรอะไรล่ะหาความชันคำตอบก็คือจุดสองจุดลูกเราเห็นคู่อันดับสองคู่หรือจุดสองจุดเพราะสูตรนี้แน่นอนโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเขียนสูตรเลย วาย หนึ่ง นะฮะลบ วาย สอง นะครับหารด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ สอง นะครับอ่ะโอเคลองคำนวณกันดูนะฮะ อ่ะคราวนี้นะครับอันแรกเลยตรงนี้ให้เป็นคู่อันดับนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง นะครับอันนี้ให้เป็น เอ็กซ์ สอง นะครับ วาย สอง อ่ะนะครับอ่ะต่อไปเราก็แทนค่าลูกคราวนี้ วาย หนึ่ง เป็นใครวันนี้เป็นสี่นะครับลบ วาย สอง ครับก็คือลบสองนะครับ ต่อไปนะฮะหารด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นใครศูนย์ครับต่อไปนะฮะลบ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สอง เป็นใครเป็นสามครับอ่าเรียบร้อยต่อไปตรงนี้ลบวงเล็บลบเป็นบวกนะครับสี่บวกสองได้หก หารด้วยลบสามนะครับอ่าต่อไปเราก็คำนวณต่อนะฮะ ข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบหารกันได้ลบครับสามหารหกได้สองนั่นเองนะฮะโอเคครับ เอ็ม เอ บี เป็นสองครับ ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะ หาความชันตัวต่อไปนะฮะคู่ต่อไปเลยนะครับอ่ะคู่ต่อมานะฮะก็คือตรงนี้ครับ M B C นะฮะ M B C อ่าเท่ากับอะไรสูตรเดิมครับ วาย หนึ่ง นะฮะลบ วาย สอง นะฮะหารด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง นะฮะลบ เอ็กซ์ สอง นั่นเองนะครับต่อไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กำหนดจุดกันสักนิดหนึ่งอันนี้ควบมาออกก่อนนะครับอ่าตรงนี้เขียนเป็นอันหนึ่งอันสองนะครับอันนี้เป็น เอ็กซ์ สอง นะฮะ วาย สอง นั่นเองอ่าต่อไปแทนค่าครับ วาย หนึ่ง เท่าไหร่ฮะวันนี้ วาย หนึ่ง เป็นลบสองครับใส่ไป ลบกับ วาย สอง ฮะ วาย สอง เป็นแปดนะฮะอย่างที่เห็นนะครับต่อไปครับเสร็จเรียบร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นใครสามครับลบกับ เอ็กซ์ สอง เป็นใครลบสองครับอ่านะฮะคำนวณออกมาได้เท่านี้นะฮะอ่าต่อไปครับคิดต่อลูกคราวนี้ลบสองลบแปดลบสิบนะครับลบวงเล็บลบสองเป็นบวกสอง สามบวกสองได้ห้าครับหรือบวกห้าหารออกมาลูกได้ลบเรียบร้อยลบอะไรเอ่ยลบสองครับอ่ะตอนนี้เราได้ค่าความชันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วลูกสองจุดด้วยกันนี่ครับ อ่าต่อไปอันสุดท้ายครับก็คือ M จากนี่ถึงนี่เลยครับ เอ็ม เอ ซี ลูกนะฮะง่ายๆ เอ็ม เอ ซี เท่ากับ วาย หนึ่ง นะฮะลบ วาย สอง นะฮะหารด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง นะฮะลบ เอ็กซ์ สอง นะครับโอเคต่อไปเสร็จแล้วนะฮะแทนค่าลงไปเลยก่อนแทนค่ากำหนดจุดนิดนึงแล้วกันนะฮะตรงนี้ให้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะฮะ วาย หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับอ่าต่อไปครับแทนค่าลูก วาย หนึ่ง เป็นใครสี่ครับ ลบกับ y สองนะฮะ y สองเป็นใครเป็นแปดนะครับต่อไปหารด้วย x หนึ่งครับ x หนึ่งเป็นใครครับศูนย์ครับต่อไปครับ x สองเป็นใครครับอ่าดูซิ x สองคือลบวงเล็บลบสองนะครับ ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะสี่ลบแปดนะฮะก็จะเหลืออยู่ที่ลบสี่นะครับต่อไปครับข้างล่างบวกสองครับหารออกมาเรียบร้อยครับได้เท่าไหร่ครับ ลบสองนั่นเองนะครับอ่ะเรียบร้อยลูกเราสังเกตได้ว่าเราหาความชันทุกๆที่นะครับปรากฏว่าเท่ากันหมดเลย เราสรุปทันทีเลยว่าจุดสามจุดอยู่บนเส้นตรงเดียวกันย้ำอีกทีจุดสามจุดอยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับอ่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างเรื่องของสูตรหาความชันลูกตอนนี้ก็จดลงไปเลยครับ โอเคนะครับคิดว่าคงจดเสร็จเรียบร้อยนะลูกครับสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวครูอ้อมก็จะบรรยายนะครับในหัวข้อนี้ไว้เพียงเท่านี้นะลูกเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าในหัวข้อต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ